สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณแม่เหมียวทักทายเสาร์วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ใจหายกับอันพี่ๆที่เพิ่นจะเกษียณนะคะ อีกห้ามื้อนะคะห้ามื้อวันห้าวันนะคะมื้ออื่นเสาร์อาทิตย์อีกโอ้ยเหลืออีกมื้อทำงานอีกนะคะก็บ่บ่กี่มื้อก็ใจหายใจหายนะคะก็แต่ว่าก็ยินดีกับเพิ่นที่เพิ่นจะได้พักผ่อนเนาะทำงานตรากตรำทำงานมาหนักในอายุราชการของคุณครูเหมียวนี่อีกห้าปีไล่เบิ่งอายุราชการสามสิบเจ็ดปีกว่าป้านนะคะ <laughs> อยู่ดนอยู่ทนอยู่นาน เงินเดือนเต็มขันนะเงินเดือนก็เต็มขันนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่สู้ต่อไปเพราะว่าออกมากะจักสิเฮ็ดหยังแล้วก็อีกอย่างก็คืออยากใช้วิชาความรู้ของเจ้าของที่มีอยู่นี่ไปพัฒนานักเรียนเพื่อที่จะให้เขานำไปพัฒนาประเทศชาตินี่แหละนะคะเห็นข่าวอุ้ยนะคะเห็นข่าวที่เกิด แผ่นดินอิหยังก่อพื้นถนนมันมันมันทรุดโตเนาะค่ะแต่ว่าพื้นถนนมันทรุดโตเกิดจากความผิดพลาดในการทำงานหรืออิหยังเฮาก็บ่ฮู้รู้จักเราต้องเบิ่งทางไอ้วิศวกรวิศวกรรมเพิ่นเพิ่นได้อธิบายอภิให้เฮาฟังว่าเป็นเพราะเหตุหยัง แต่ว่าก็ฟังเบิ่งแล้วก็ก็เป็นเหตุที่ที่ถือว่าสร้างความสลดหดหู่ใจเนาะสงสารคือนี่คุณครูเบิ่งข่าวแม้กระทั่งใน YouTube ในข่าวนะย้อนหลังไปสัมภาษณ์ประชาชนสัมภาษณ์ตำรวจสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์เฮาก็รู้สึกว่าโอ้ย สงสารเห็นใจนะคะว่าถ้าเกิดเฮาอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะจะเป็นแบบใดหนึ่งล่ะบ่มีที่อยู่ที่นอนพักผ่อน ทรัพย์สมบัติบางอย่าง ตกหล่นลงไปในในหลุมตรงนั้นนะคะอย่างตำรวจนายตำรวจผู้หนึ่งนะคะที่เพิ่นมาให้สัมภาษณ์ก็สงสารเห็นใจ นะคะหน้าที่ก็ต้องทำนะสมบัติเพิ่นก็หล่นหายไปแบบนี้ก็เห็นใจเห็นใจนะคะแล้วก็สัมภาษณ์ตำรวจแน่ชาวบ้านแน่นะคะบอกว่าบ่มีที่อยู่ต้องไปนอนพักโรงแรมเงินก็บ่มีสินะคะโอ้นะคะผู้ใดก็ได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาทุกคนทุกท่านก็ต้องแบบ รวบรวมพลังใจต่างๆเพื่อที่จะช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะคะเวลามีงานแบบนี้ปุ๊บนะข้าพเจ้าร่วมบริจาคคู่กับบริจาคไปเป็นสินน้ำใจทุกๆครั้งนะคะเพื่อเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันบ่ได้หลายก็ให้กำลังใจเห็นทางหมอลำเพิ่นไปแสดงทางกรุงเทพเพิ่นก็โอ้หมานหมานหมาน นะคะลานแตกนะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลน่าจะเป็นวงเด็กแรกนะคะวงเด็กแรกวงบ่แม่นแรกเนาะกับที่สองที่สามไปแต่ว่ามันเป็นต้นๆน่ะที่ที่ทางหมอลำออกมาแสดงแล้วก็ทุกคนก็อยู่ในห่วงของความเหงาเนาะบ่ได้เบิ่งหมอลำ <laughs> นะลงแดงลงแดงหมอลำบ่ได้เบิ่งหมอลำโดนนานสินะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเปิดตัวก็ดีใจนำศิลปินอย่างอุ๋งอิ๋งนะคะมาไล่ล้านแตกจังซี่นะคะก็ดีใจกับน้องเนาะเพราะว่าเฮ็ดหยังมาขยับตัวหยังมาก็พ่อแม่ก็ให้กำลังใจแล้วก็ ถือว่าเป็นการสร้างความประทับใจให้กับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ด้วยความฮักความแพงโชคลาภต่างๆที่มอบให้มันก็มาดูเนาะดูๆแล้วก็เพิ่นก็มีสินน้ำใจมีรางวัลมอบให้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีก็ให้ทุกศิลปินทุกคน ดังๆปังๆนะคะดังๆปังๆก็ฝนก็อย่าฟ้าวตกหลายนะคะ <laughs> ฝนก็อย่าฟ้าวตกหลายเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณครูเห็นอ่าวง หยังล่ะมาปฐมบันเทิงศิลป์นะคะว่าที่แรกว่าสิไปได้ได้ได้ตั๋วจากการซื้อของบิ๊กซีนะคะได้หลายหลายตั๋วนะคะว่าสิไปแต่ว่าบัดนี้ก็หมาก็ป่วยนะคะก็เลยบ่ได้ไปซะก็เลยฝากตั๋วไปให้น้องๆนุ่งๆได้เบิ่งช่วงที่รอพาไอ้เจ้ากะทิหาหมอนะคะรถ รถอ่าหมอลำมาจอดเป็นสิบ สิบกว่าคันนะคะรถหมอลำกับป้านนะคะก็ดีใจนำเพิ่นนี่ดอกว่าเห็นเด็กน้อยเด็กๆว่าอ่าเธอมางานนี่บ่ว่าซั่นครับว่าซั่น เป็นผู้บ่าวผู้บ่าวผู้แพ้วหน่อยเป็นตาฮักเป็นตาแพงอยู่ได้ <laughs> เป็นตาฮักเป็นตาแพงก็ถามว่าให้มันมาดังๆปังๆเด้อครับเด้อบ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาเชียร์ก็ได้นะกำลังเตรียมตัวสิไปอาบน้ำอาบท่าจังซี่ล่ะนะคะก็ให้กำลังใจทุกๆทุกๆคนทุกๆอย่างก็ให้ประเทศไทยเฮารอดปลอดภัยทางริม รอยตะเข็บของชายแดนก็โอ้ยจังแม่นเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งแล้วก็หดหู่ใจครูก็ฮอดบ่อยากเบิ่งฮอดข่าวเพราะว่าเห็นใจทั้งทหารหาญทั้งชาวบ้านอยู่ตรงนั้นเฮ็ดจั่งใดประเทศชาติเฮาจั่งสิได้ได้สงบมีความสุขก็ขอภาวนาให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วก็ อ่าให้ราบรื่นปลอดภัยไวๆแล้วก็สงบสุขไวๆเนาะค่ะตรงสุดจุดใดก็ได้ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านเด้อม่วนๆนำกันทักทายยามเช้าทุกมื้อทุกมื้อมารับพรแล้วก็ให้กำลังใจกันค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกการเดินทางทุกการพบเจอต้องมีจากลา จากเป็นหรือตายนั่นนะ คือสัจธรรมความจริง วิถีของคน ล้วนเห็นเป็นมาทุกสิ่ง วันหนึ่งหัวโขนทอดทิ้ง สูงสุดคืนสู่สามัญ เก็บโต๊ะที่ห้องเก็บของที่ใช้เก็บไปให้หมด อำลาลงอย่างงามงด วันปลดระวางเรื่องงานส่งถึงเป้าหมายถึงวันสุดท้ายกลับไปเลี้ยงหลานเพื่อนพ้องขอให้ชื่นบานผูกพันฮักกันเหมือนเดิมมาเริ่มต้นใหม่ชีวิตคนวัยเกษียณเพื่อนฝูงไม่มาแวะเวียนปรับตัวปรับใจเพื่อ มเติมเหงาบางบางครั้ง คงต้องหาอะไรมาเสริมผมสีดอกเหลาก็เริ่มเปลี่ยนไปตามวันเวลา เลี้ยวมองดูตนตั้งแต่เริ่มต้นถึงวันสุดท้ายขอบคุณน้ำจิตน้ำใจ มอบให้มากล้นคุณค่า ขอบคุณทุกคน ที่ได้ร่วมงานกันมามิตรภาพยังคงรักษาวันนี้สุขใจ ในวันเกษียณ มาเริ่มต้นใหม่ ชีวิตคนวัยเกษียณเพื่อนฝูงไม่มาแวะเวียนปรับตัวปรับใจเพิ่มเติมเหงาบางบางครั้ง คงต้องหาอะไรมาเสริมผมสีดอกเหลาก็เริ่มเปลี่ยนไปตามวันเวลา เลี้ยวมองดูตนตั้งแต่เริ่มต้นถึงวันสุดท้ายขอบคุณน้ำจิตน้ำใจ มอบให้มากล้นคุณค่า ขอบคุณทุกคน ที่ได้ร่วมงานกันมามิตรภาพยังคงรักษาวันนี้สุขใจ ในวันเกษียณ